สวัสดีครับพวกเรา Coupleza ครับผมรักคิดครับ
วินเซนต์ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online นะฮะก็ถือว่ามาโค้งสุดท้ายนะครับของการแนะนำตัวละครนะครับในการ
อืม
เล่นเบื้องต้นนะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะดูคลิปเราแล้วก็เฮ้ยมึงพูดอะไรวะพูดแค่นี้เองก็เราแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าแต่ละอาชีพลักษณะโครงสร้างและ status พื้นฐานเป็นยังไงนะครับในส่วนของ skill master เนี่ยเราจะไปพูดนะครับในหัวข้อต่อไปนะ ก็เราอาจจะเจาะลึกได้ไม่ครบทั้งหมดนะครับอยู่ที่กำลังของเรานะครับ
อืม
เพราะว่า
เอาเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจเลือกตัวละคร
อันนี้เป็นแบบว่าการตัดสินใจเล่นตัวละครนะครับในช่วงแรกนะก็ต้องรีบพูดไวๆนะครับ
อ่า
ส่วนท้ายๆเนี่ยเราค่อยคุยกันนะครับ Dark Lord นะครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ยอดฮิตนะครับ ก็ เรียกได้ว่า เป็นอาชีพที่ครบเครื่องนะครับ ในเรื่องของการป้องกันนะครับ เล่นง่าย
อืม
นะครับ เก่งมาแต่แรก ๆเลยนะครับ ถูกขนานนามว่าเป็นผู้นำทัพนะครับ ก็ มีข้อดีแล้วก็มีข้อเวอร์ด้วย
ความรู้สึกเหมือนแบบว่าเป็น
มี
เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ
ถ้าคิดไม่ออกก็อย่าเพิ่งพูดแม่ง
มันจำได
จะทำให้กู้ลืมเมื่อกี้จะพูดอะไรแม
ความรู้สึกเหมือนเป็นเนี่ยแบทแมน
่ มันยังไงแบทแมน
มันดูแบบน่าเกรงขามไง
อะไร
เออ
โอเคช่างมันนะครับ ก็ Dark Lord นะครับจำเป็นจะต้องเก็บเลเวลตัวละครหลักนะครับ ให้ครบ 250 ก่อนนะครับ ถึงจะสร้างได้ ไม่ต้องซื้อตั๋ว ไม่ต้องมี ticket นะครับ ก็คือแค่มีตัวละครพื้นฐาน 250 ตัวใดก็ได้เล่นได้เลยนะครับ
อ่า รีบเล่น
รีบเล่นนะครับ แล้วก็ Dark Lord เนี่ยจะแบ่งออกได้หลายสายนะครับ มีตั้งแต่นะครับ
มีกี่สาย
เดี๋ยวขอคิดกัน มี4สายที่เห็นหลักๆนะ แต่ถ้าใครเห็นมากกว่านี้ก็บอกผมหน่อย
อืม เยอะ
นะครับ สายแรกนะครับก็จะเป็นแก่งนะครับ แก่งเลือดนะครับ แก่งเลือดเนี่ยจะเป็น เฮ้ยจริงๆมี5สายเลยนะแก่งเลือดก่อนเดี๋ยวผมต้องนับนิ้วด้วยนะ
อ่า
แก่งเลือดเนี่ยจะเป็นอาชีพที่เอาไว้ใช้สำหรับPVP ด้วยนะครับ PVP เป็นหลักเลยแหละไม่ให้ PVP ด้วยนะครับ แต่ไม่เหมาะกับการเป็นหัวหน้ากิลด์
อ่า
สาย PVP
ทำไมอ่ะ
นะครับ เพราะว่าเขาจะโจมตีแรงนะครับ แล้วก็ มีเลือดด้วยนะครับ เอาไว้ โจมตีนะครับ แล้วก็เอาไว้ยืนกันเป็นไม้กันหมานะครับ เพราะว่า Dark Lord เนี่ยเขามี defense ที่เยอะ โจมตีไกล โจมตีแรง
อืม
ต่อมานะครับ สายแก่งเร็ว แก่งเร็วเนี่ย ปัจจุบันพบว่ามีการเล่นที่เยอะขึ้นนะครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเล่นแก่งเร็วเพื่อเอาไว้สำหรับหาของ นะครับ แล้วก็เอาไว้สำหรับบอท หา item ต่างๆนั่นแหละ ไม่ได้เล่นเป็นตัวหลัก แต่ปัจจุบันเนี่ย มันมี skill enhance ทำให้เลือดเนี่ยมันมีเยอะขึ้น บางคนเนี่ยไม่อัพเลือดเลย มาอัพแก่งกับไวนะครับ
อ่า
เพื่อให้ Dark Lord เนี่ยตีเร็วตีไวขึ้น แล้วก็แรงขึ้น
อืม เหมาะกับใคร
ก็ เหมาะสำหรับคนที่เปิดใจดีกว่า ผมไม่กล้าพูดหรอกว่าเฮ้ยสายไหนเนี่ยมันจะ peak ตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าจากที่ลอง enhance skill มาเนี่ย มันทำให้บางตัวละครเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ย หลอดนะครับ สายแก่งไวเนี่ย ถ้าเป็นผมจะเล่นใหม่นะ ผมจะเล่นสายแก่งไว เพราะว่าเซิร์ฟ global เนี่ย ผมไปเล่นสายแก่งกับเลือดนะครับ เพราะว่าเล่นสายโบราณเป็นตัวละครที่สร้างมานานแล้ว
อ่า
ต่อมานะครับ ก็จะเป็นสาย
ที่สาม
ที่3สายหัวหน้ากิลนะครับ ก็จะเป็นสาย command นะครับ Dark Lord จะมี status นะครับ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเพิ่มเข้ามาอีก status หนึ่งก็คือ command นะครับ อันนี้นะ
มันดียังไงคะ
ก็การอัพ command เนี่ย มันจะสามารถทำให้ Dark Lord เนี่ยใช้สัตว์เลี้ยงได้นะครับ เขาจะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นม้าเป็นนกนะครับ เป็นนกหรือกาวะ <laughs> ไอ้นกหรือกาเนี่ย มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สามารถที่จะโจมตีนะครับ monster ได้
เฮ้ยเหมือน summoner เด็ก
ใช่แต่อันนี้ยืนเฉยๆเขาก็ตีเอง
อ่า
นะครับ ตีแรงกว่า คือถ้าใครเล่นสาย command เยอะเนี่ย ตีแรงกว่าตัวเองอีก
อืม
นะครับ แล้วก็
เป็นสายที่ไม่ค่อยทำอะไรสั่งอย่างเดียว
ใช่ยืนสั่งอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ การที่มี command เยอะเนี่ย Dark Lord สามารถรับสมาชิกกิลเพิ่มขึ้นมากกว่าอาชีพอื่นได้
<laughs> อืม
นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันสูงสุดเท่าไหร่นะครับ แต่มากกว่าอาชีพอื่นเป็นเท่าตัว
เออถ้าเพื่อนจำได้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วย
มันนานแล้วมันนานแล้ว ดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เป็นหัวหน้ากิลเนี่ยเขาจะเล่นสายเลือดกับสาย command ร่วมกัน
อืมแล้วก็เป็นหัวหน้าตี้ กิว
หัวหน้ากิล
เออ
นะ พูดอย่างนี้ทำไมต้องเป็นสาย command กับเลือดนะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลย command รับคนเข้ากิลได้เยอะ
อืม
อย่างที่สองเนี่ย การมีเลือดเนี่ยมิวเนี่ยจำเป็นจะต้องให้หัวหน้ากิลเนี่ยเข้าไปในปราสาทให้ได้นะครับ การที่เป็นหัวหน้ากิลเนี่ยจะโดนรุมกระทืบอย่างแรง นะครับ แต่บางกิลก็เป็น
อืม
Knight นะ เพราะ Knight จะถึกกว่า
อ่า
นะครับ รวมๆถ้าจะทำให้ถึกเนี่ยก็อาจจะถึกกว่า Dark Lord ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่คนเล่นนะครับว่า จะตั้งใครเป็นหัวหน้ากิลก็ต้องดูดีๆนะครับ Dark Lord รับคนได้เยอะ
อืม อืม
ถึกด้วยนะครับ ต่อมาสาย
อ่าสายที่สี่
buff สาย buff Dark Lord ก็มี buff นะครับ เป็น buff critical นะครับ ก็จะทำให้อาชีพอื่นเนี่ยได้ buff แต่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ เพราะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ ใครเล่นสาย buff เนี่ยก็คือต้องมุ่งเน้นมาสาย buff อย่างเดียวเลย
อืม
summon ก็ไม่เก่ง ตีเองก็ไม่ได้
นี
buff ให้อย่างเดีย่ว มันจะเหมือนสายบางสายที่เล่นเพื่อ buff ให้คนอื่นอย่าง Knight สายเลือดนะครับ สายเลือดแบบเกิดมา buff อะเกิดมาฉันจะ buff ให้คุณแค่นั้น
เหมือนเอลป่ะสาย support
เอลมันยังใส่ธนูและยิง monster ได้เวลา
อ๋อ
buff ให้ตัวเอง
อันนี้ง่ายกว่าอีกเหรอ
ง่อยกว่าแบบบื้อ
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า
นะครับ ส่วนสายสุดท้ายสายผสมโรง มั่วไปหมดใส่ทุกอย่างนะครับแต่ถามว่าเก่งไหมมันมีคนเล่นนะ
เหรอเก่งปะ
มีทั้ง summon มีนกมีตีเองได้
สายแบบที่หลากหลายนะคะแก้เบื่อ
buff ได้ด้วย ทำได้หมดทุกอย่างคือ buff คือไม่ไปสุดทางไหนอ่ะแต่มีคนเล่นมันเป็นสายมั่วซั่วนะครับ
อ่า อ่า
ก็เป็นสายที่เป็นอาชีพที่หลากหลาย แล้วก็เป็นอาชีพยอดฮิตนะครับ item เนี่ยก็
อืม
มีมูลค่า จากคาถาจากผ้าคลุม
ของแพง
นะครับของแพงนะครับ ของแพงใช้ได้เลย นะครับผมก็ Dark Lord เนี่ยใส่ Specter เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคาถากระบองเรียกคาถาแหละ
เออ
แล้วก็มี shield นะฮะก็
โล่
จ้าโล <laughs> ก็เขาก็จะมี defense ที่เยอะนะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยเขาจะใส่ seed ที่มันเพิ่มอัตราป้องกันนะครับทำให้เขาบางคนเนี่ยหลอดบางคนอึดกว่า
อืม
Knight อีก
อืม
นะครับ แล้วก็ Dark Lord เป็นอาชีพเกิดมาเป็นคลาส2นะครับ ก็เปลี่ยนอาชีพตอนเป็น master แล้วก็เป็นอาชีพไปทีก็เป็นคลาส4เลย
ก็มีแค่สามคลาส
ใช่มี3คลาสนะครับ ก็
อืม
ถือว่าเป็นอาชีพยอดฮิตนะครับ ยอดฮิตแล้วก็โหดมากนะครับ อันนี้เป็น skill พื้นฐานนะครับ ก็ เขาจะใช้อาวุธที่เป็นดาบได้ในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาจะมาใส่ Specter นั่นแหละกระบองของเขานะครับ มี skill โจมตีที่โหดตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลย เกิดมาเนี่ยแป๊บเดียวโหดเลยนะครับ ก็มี skill นี้ครับ
ไฟเบิร์ส
Fire Burst นะครับ ก็เป็นโซ่ไฟนะครับ
อืม
ก็โหดตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี skill นะครับ Wind Soul นะครับ จะเป็น skill ในช่วงของ master ไปแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น skill ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
อืม
จริงๆมันก็ไม่ใหม่แล้วแหละนะ ส่วนนี้เป็น critical damage นะครับ ก็จะเพิ่ม critical ให้กับตัวละคร
อืม
นะครับ ก็สาย buff ที่ผมบอกนะครับ ส่วน Dark Lord จะมีนี่ อันนี้เป็น summoner นะครับ ก็สามารถที่จะใช้นกนะครับในการจิกในการตีได้นะครับ แล้วก็มีม้าด้วยม้าเขาจะเพิ่ม
อืม
defense นะเพิ่ม defense ให้กับตัวละคร แล้วก็มี skill โจมตีด้วยนะครับ
อืมมีทั้งนกมีทั้งม้า
พูดง่ายๆว่าเป็นอาชีพขี้โกงนะครับ นี่ลักษณะดูน่าเกรง
skill หากินเขาคืออะไรคะ
ถ้าช่วงแรกๆนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยครับ Fire Burst นะครับ ก็จะเป็นการเหวี่ยงโซ่ไฟนะครับ เป็น Ghost Rider นะฮะ
มาลองดูซิ
นี่ไง
โอ้ยเออ
ซึ่งโจมตีไกลนะครับโจมตีแบบสุดจอเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็มี skill นี่ครับ skill อีกานะครับ ซึ่ง ช่วงแรกก็จะใช้ดีนะครับแต่ว่าโซวินเนี่ย ผมยังไม่มีนะวินโซหรือโซวินนะ
อินโซ
วินโซนะครับ ผมยังไม่มีนะครับ เพราะว่า มันจำเป็นจะต้องใช้ ค่า root ในการแลกนะครับ นี่ root ที่ผมบอกนะครับ
อืม
ซึ่งผมไม่ได้ทำ quest นะ แม้จะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบนะครับมิวซีดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี skill นะ แล้วม้าผมก็ยังไม่หา <laughs> แต่ปาไป800แล้ว ตัวนี้นะครับเป็นสาย แก่งเร็วนะครับ แก่งเร็ว ส่วนใหญ่เขาจะอัพแก่งนำนะครับ แล้วก็เร็วตามนะครับแต่ก็มีอัพครึ่งๆก็มีนะ มีคนอัพเหมือนกัน ส่วนเลือดนะครับเขาจะไม่อัพเลยนะครับ ใครที่เล่นสายนี้ แล้วก็ Energy เนี่ยจะอัพเพียงใส่ skill ได้เท่านั้นนะครับผม command ก็ไม่อัพเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง skill กันหน่อยนะสำหรับ Dark Lord นะครับ ไป บริเวณที่มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะ จริงๆเราก็ไม่ค่อยมีของนะ <laughs> เป็นชุดพื้นฐานนะครับ อันนี้ชุดเซ็ตก็ไม่มีนะครับ
ก็ตัวนี้ก็จะมีผ้าคลุมนะอย่างเท่
ใครชอบ Dark Lord นะครับ ก็ลองมาเล่นได้นะ สังเกตนะครับว่าเขาโจมตีไวมากนะครับ ใครที่เล่นสายเร็วนะ
อืม
แล้วก็โจมตีไกลนะครับ skill เขาทุก skill เป็น skill กลุ่มหมดเลยนะฮะ
อืม
Dark Lord เป็นตัวเดียวที่เป็น skill กลุ่มหมดเลย
ไม่มีเดี่ยว
ไม่มีเดี่ยวแต่กลุ่มแล้วมันโดนกว้างไม่กว้างเนี่ยแล้วแต่
อ่า
มันจะมีทั้งโดนกว้างและไม่กว้างนะครับ
อืมใครที่ไม่ชอบแบบตีเดี่ยวนะชอบมาเป็นหมู่คณะก็ Dark Lord
ใช่ แล้ว Dark Lord เขาเก่ง PVP ประมาณนึงด้วยนะในช่วงแรกๆนะครับ ช่วงไม่แรกๆกลางๆนะครับ แรกเนี่ยเก่งเกินตัวนะครับ
อ่า
พอฟัดเข้าเหวี่ยงกับหมัดได้เลยนะฮะ แล้วก็ เรียกว่าไง อึดด้วย
ในช่วงหลังนะ
หลังก็เก่งนะ หลังก็เก่งนะครับ
อืม
แต่หลังเนี่ย บางอาชีพที่เคย OP ก็จะ OP ครับ อย่างเช่น Knight จะแทงแรงหน่อยนะครับ บางอาชีพที่ยิงแรงๆอย่าง Magic หรือว่า Summoner เนี่ย ก็จะยิงเขาเข้าเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่ายิงไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจับเมืองนะ โชว์ skill ประมาณนี้นะครับ skill ผมไม่มีอะไรนะครับ คือ master ของหลอดเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเขาจะมีแค่อัพเพิ่มความแรงพื้นฐานเท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนกับ enhance skill ของเขานะครับ ที่จะเพิ่ม damage นะครับ ให้กับบาง skill ที่จำเป็นต้องใช้เนี่ย มันทำให้ skill แรงขึ้นนะครับ เสียดายตะกี้ผมไปลบมิว global ทิ้งนะครับ เพราะว่ามันไปทับกับมิวของ Playpark นะครับ เราก็เลยรีวิว
อืม
skill วินโซไม่ได้
อ่า
นะครับน่าเสียดาย ไปลบเฉยเลยนะครับ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ก็เดี๋ยวถ้าเราย้อนกลับมาทำคลิปแบบเจาะลึกนะครับ ของสายชิ้นนั้นๆเนี่ยเราอาจจะทำรีวิวให้ดูกันนะครับ ว่า skill วินโซของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็พวกม้าพวกนกเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึง skill buff นะครับ ถ้ามีโอกาสเราจะทำนะ
อืม
เพราะว่า buff critical ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะแต่ประเด็นคือ
อืม
มันจะไม่ค่อยมีใครยอมเสียสละมาเล่นสายนั้น นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อเสียล่ะ
ข้อเสียของ Dark Lord ใช่ไหม คิดยากเลย
โหยขนาดนั้นเลยเหรอ
คิดยากเลย คือเขา
ของแพง
ของแพงแต่เขาจะไม่ค่อยมี skill หยุดเหมือนชาวบ้านเขา อย่าง Knight อย่างอาชีพอื่นเนี่ยมันจะมี skill แบบติดสถานะ
อ่า
ของเขาเนี่ยวินโซเนี่ยมันไปออกเป็นธาตุอะไรวะธาตุพิษธาตุลมนะครับมันก็บอกอยู่แล้ววินโซนะครับมันทำให้ skill นั้นมันไม่มี stun ไม่มีติดสถานะอื่นเท่าไหร่นะครับแต่อาชีพอื่นเนี่ยมันมีลดเกราะมีนู่นนี่นั่นนะครับ
อืม เน้นเป็นสายฟาดนะคะ
ใช่แต่ว่า ตอน enhance skill เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาจะมี debuff ไหมแต่ส่วนใหญ่มีทุกอาชีพนะ debuff จริงๆมันมีอยู่แล้วแต่เขาจะไม่มี debuff แบบทำให้ติด stun อะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีนะครับเขาจะไปมีกับม้าซึ่งเอาจริงๆเวลาสู้กันก็ไม่มีใครกระทืบพื้นอยู่แล้วนะครับ
อืม อ่า
เพราะว่าม้าจะมี skill กระทืบพื้นทำให้ติด stun ได้กระเด็นได้นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Dark Lord แนะนำนะครับว่า ใครที่เขาเรียกว่าไง ชอบเล่นคนเดียวชอบเล่นไวๆนะครับ Dark Lord เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ควรจะเล่น
อืม ใช
นะครับเพราะว่า
่
ไปได้ไวจริงครับแม้คือมันจะต้องทนเล่นให้ตัวละครอาชีพอื่น250ก่อนแต่ว่า
มันคุ้มนะ
มันคุ้มเกิดมาเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดมาเนี่ยเก่งกว่าตัวละครบางตัวที่เลเวล200
หาข้อเสียยากอยู่
มันก็มีข้อเสียแหละนะครับ
เออถ้าเพื่อนๆมีข้อเสียที่นึกออกก็บอกเราด้วย
คือหลังๆเนี่ยหลายๆอาชีพจะเก่งพอๆกันต้องพูดอย่างนี้ทำให้
อืม
skill ของเขาเนี่ยมันไม่มี skill ที่จะผลักศัตรูหรือว่า debuff ศัตรูนะครับทำให้อาชีพอื่นถ้าเขามาถึงตัวได้เนี่ย Dark Lord จะเจ็บ
อ่า
มันไม่เหมือนกับ Magic นะครับ Magic เนี่ยคือเขาตีใกล้มากมี skill ที่แบบต้องวิ่งเข้ามาใกล้ๆเลยแล้วก็ปาดนะครับ แต่ว่าในขณะที่เขาวิ่งเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะเสียเลือดนะครับแต่ถ้าเขาเข้ามาถึงตัวได้เนี่ยโอกาสตายสูงนะครับเพราะว่า skill เขาติดหลายฮิตมากกว่า
อ่า อืม
Dark Lord เนี่ยมันยิง skill มันไม่ค่อยฮิตไงไม่ค่อยเด้งหลายครั้ง
อ่า
นะครับทำให้เสียเปรียบคนอื่นเขา นะมันเป็นข้อเสียแม้เขาจะตีไวแต่ skill มันไม่เด้งเป็นหลายฮิตอ่ะ
อืม
ตีได้ไกลตีได้ไวแต่ก็เสียเปรียบ
อืม แต่ยังไงก็เลือดเยอะ
มันต้องพูดด้วยว่าอยู่ที่สายคนเล่นเปล่า
เออ
ถ้าไม่ได้อัพเลือดก็เหนื่อยหน่อยนะครับปั๊มยิกยิก ก็เกมนี้ปั๊มยิกยิกอยู่แล้วครับในส่วนของเวลา PVP นะ ใครของดีกว่าใคร buff ดีกว่าก็ลองดูนะครับ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ Dark Lord เขาจะ ใส่ชุดที่เป็นต้องบอกอย่างนี้ว่ามิวเนี่ยมันจะมีชุด หลายแบบ นะครับแต่ละแบบเนี่ย มันก็จะมีข้อดีข้อเสียชุดเซตเนี่ยอาจจะทำให้เราตีแรงก็จริงแต่ละตัวบาง
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกชุดยังไงด้วยนะ
Dark Lord ก็จะมีชุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรจริงทุกอาชีพมีชุดที่มันใส่ ไอเทมที่มันเป็นอัญมณีได้เป็นรูชุดรูเขาเรียกอย่างนี้
อ่า
นะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะต้องลงทุนเยอะนะครับ แต่ก็จะทำให้เขาตีเบาลงนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะครับว่า
อืม
ชุดแบบไหนดีกว่ากันนะครับ ในกรณีไหนบ้างนะครับ แล้วก็ในอาชีพไหนบ้างที่ควรใส่นะครับ ผมก็ Dark Lord ประมาณนี้ครับใน ช่วงต้นนะครับว่า
อ่า
เขาเก่งอย่างไรนะครับ ควรจะเล่นไปแนวทางไหนนะครับก็ลองดูนะครับ
อืม
เพื่อนๆคนไหนเล่น Dark Lord ก็คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อย
ใช
นะครับ
่ลองมาเสริมเติมดูนะคะเผื่อว่าเป็นการตัดสินใจของคนอื่นๆได้นะ
ก็วิดีโอนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้นะครับผมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้านะครับ ก็ต่อไปเนี่ยคงจะเป็นในส่วนของ Mu Playpark จริงๆแล้วนะครับ ก็เป็นระบบการเล่นต่างๆนะครับ
อืม
ที่เราจะมาทวนความจำกันนะครับ ว่ามันมีระบบอะไรบ้าง แล้วก็อะไรที่ควรเล่นบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวพบกันวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ